โอเคครับสำหรับบทนี้นะครับ คือหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นผู้ขายนะครับ แล้วก็สร้างสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราจะมาขอปุ่ม Live กันนะฮะ เพื่อทำการ Live นะครับ ไปที่ปึ๊บ เข้าไปที่ Shopee นะฮะ เข้าไปที่ Shopee ตรงนี้ครับ คือ บางคนนะครับ บางคนจะสามารถไลฟ์ได้เลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เราใช้เครื่องเดียวกับ Account เก่านะครับ เลยได้เลยนะเป็นตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่หาปุ่มไม่เจอนะครับ ลองเข้ามาหาตรงนี้ดูนะครับ กดไปที่ฉันนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ Shopee Live นะ เข้าไปที่ Shopee Live แล้วก็กดสร้าง Live ครับ สร้าง Live ทีนี้เราก็ มาใส่ภาพปกนะครับ ใส่ภาพปกนะ เลือกจากภาพที่มีอยู่ อันนี้พยายามเลือก ภาพที่ดึงดูดนะครับ ภาพที่ดึงดูด ส่วนขนาดของภาพปกเนี่ย เวลามันจะไปแสดง มันจะเป็นขนาดประมาณ กว้างต่อยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.75 ต่อ 1 นะ อันนี้ลองไปสเกลเอาดูนะ แล้วก็ใส่หัวข้อไลฟ์พิเศษนู่นนี่นั่น เศษ วันสงกรานต์ รายละเอียดไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ รายละเอียด 1 2 3แล้วก็เพิ่มสินค้าไป เพิ่มสินค้าไปแล้วแต่เราเลยนะครับสมมุติว่าเราจะขายอันนี้เราก็เพิ่มไป ลองดูนะฮะสมมุติว่าเรากดต่อไปปุ๊บ ก็จะมีอุ้ยเห็นหน้าเลย ก็จะมี ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้ ตรงนี้เราสามารถเลือกสินค้าจากถุงส้มได้นะครับ เลือกมาแสดงนะ กดแสดง มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นที่สำหรับไว้แสดงโค้ดให้ลูกค้านะครับ ในถุงส้มนะ เป็นโค้ดส่วนลดต่างๆนะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ
ถือนิ่งๆครับ
ตรงรูปหน้านี้คือฟิลเตอร์นะครับ ปึ๊บ หน้าสีฟ้ามาฝั่งนี้ออกส้มๆนะครับ แนะนำอยู่ที่ประมาณ50หน่อยๆ50หน่อยๆพอนะครับแล้วอันนี้กับกล้องหน้าหลังนะครับ กับกล้องหน้าหลัง แล้วก็อันนี้แจ้งเตือนผู้ติดตาม หลังจากเราไลฟ์ไป3นาทีนะครับ3นาทีมันจะแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนผู้ติดตาม
แจ้ง อ่ะ
ว่าเราทำการไลฟ์อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถเริ่มได้เลยนะครับ เริ่มได้เลยรายละเอียดที่เรากรอกเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้างบนนะครับ อยู่ตรงข้างบน ข้างบนตรงนี้ รายละเอียดที่เรากรอกนะฮะ ข้างบนสุดก็คือชื่อไลฟ์นะครับ โอเค สมมุติว่าเรากดไลฟ์ปุ๊บ กดเลยไหม ไลฟ์เลยก็ได้ไม่มีคนดูหรอก
ที่จริงอ่ะ คือน่าจะเอา account เรามาก็ได้นะถ้าในตรงเนี้ยแล้วอ่ะ จะได้เป็นการโปรโมทโฆษณา account เราเองด้วย
ไม่เป็นไร
เรา แต่เราว่ากดไว้ดีกว่า
เพราะว่าถือว่า account ใหม่ไงเวลาทำจะได้รู้ไปพร้อมกันสมมติเริ่มไลฟ์นะครับเริ่มไลฟ์ มันจะขึ้นอย่างนี้ เราก็ มันจะมีปุ่มต่างๆนะครับปุ่มแรก เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็คือ ถุงส้มนะครับสินค้าอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ มาตรงนี้นะครับเราสามารถ แสดงโค้ดได้นะครับแสดงโค้ด30วิ แล้วก็แต่เราต้องสร้างโค้ดก่อนนะ อันนี้คือเกมใน Shopee นะครับมีกดไว้ได้เลย แล้วก็มี Fastest Finger นะครับFastest Finger อ๋อมันคือกดไว้ได้เลยนั่นแหละใส่ชื่อนะครับรอบที่1นู่นนี่นั่น
มีคนชมเธอด้วยสามคนด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ราคา เท่าไหร่นะครับ กดไว้ได้เลยก็คือเอาไว้สำหรับให้ผู้ชมเล่นนะครับ สามารถเลือกได้ว่าให้ทุกคนที่รับชมหรือว่า เฉพาะ follower นะฮะที่เล่นได้สมมุติเราลองกดดูปุ๊บ มันจะนับเวลาถอยหลังนะครับตามที่เราตั้งนะฮะ ปุ๊บ10วินะครับ
เธอมีคนชมเธอด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
สวัสดีผู้ชมนะฮะผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จำนวนผู้ชม5คนนะครับจำนวนถูกใจเท่านี้แล้วก็อันนี้คือเวลาที่เราไลฟ์นะครับ
ค่ะ
รอสรุปผลนะครับรอสรุปผลของกดไว้ได้เลยนะตรงนี้นะ
ไม่พบผู้เขาร่วม
ไม่พบผู้เข้าร่วมโอเคก็แปลว่าไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ ทุกคนที่ผ่านมาไม่มีใครเล่นด้วยเลย แล้วก็มาปุ่มต่อไปนะครับปุ่มต่อไปคือตรงนี้คือคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เราสามารถพิมพ์ไปได้นะ ทดสอบจ้า ทดสอบปุ๊บ นี่นะฮะทดสอบจ้ามันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าเราเป็น host นะครับถ้าเกิดคนอื่นพิมพ์ทุกคนใครที่เข้าดูอยู่ขอพิมพ์มาหน่อยดิ รบกวน <laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดี5คนที่ดูอยู่นะครับ กำลังทำคลิปสอนอยู่ สอนไลฟ์เดี๋ยวจะไปลง YouTube <laughs> เราสามารถปักหมุดได้นะครับปักหมุดได้ปึ๊บ ทีนี้ข้อความที่เราพิมพ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามีคนพิมพ์อื่นๆใดๆมานะครับจุดๆ หรือว่า หรือว่าพิมพ์ อะไรมาก็ได้ ตรงนี้ก็ยังจะอยู่นะครับเพราะเราปักหมุดไว้แล้วนะแล้วก็ต่อไปตรงนี้ฮะ ถัดมาจากคอมเมนต์นะครับ คือแถบแชร์ครับแถบแชร์อันนี้เอาไว้สำหรับแชร์ไปที่อื่นนะฮะ แล้วก็ฟิลเตอร์เหมือนเดิม แล้วก็กลับกล้องหน้าหลังประมาณนี้ แต่มันจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคือเรื่องของการแจก coin อันนี้คือจะขึ้นจะเป็นเรื่องตอนแรกนะครับตอนเริ่ม
แปดคนแล้ว
ต้นก่อนไลฟ์เลย มาดูกดไว้ได้เลยอีกทีนึงเผื่อว่าจะมีคนเล่นด้วย กดไว้ได้เลยกดเล่นๆนะครับกดเล่นๆ กำลังทำคลิปลง YouTube อยู่นะครับ มีคนร่วมเล่นเลย
ถ้าเกิดเอา account จริงมาก็จบละคือเป็นการโปรโมทด้วย
ไม่ มันจะรบกวนเขาเกินไป
ไม่รบกวนหรอกใครที่ดูอยู่เผื่อมีคนคิดถึงเราอะไรอย่างนี้
โอเค โอเคไม่มีคนร่วมเล่นด้วย
อ่าจบละ
จบแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่ะขอปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว คนจะเข้ามางง อ่ะหน้าสรุปไลฟ์จะเป็นประมาณนี้นะ ไลฟ์จบแล้วมียอดชม
ก็จะแบบบอกยอดชมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยอดชมรวมเวลาที่เราไลฟ์ไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หน่วยคือคนนะครับหน่วยคือคนนะ 22คน
ใช่
คนถูกใจไม่มีเลยครับเวลา 3นาที
อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยคืออันนี้แค่เอาแบบ account ใหม่ไปนะทุกคน account ใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จตะกี้เลยนะคะแล้วก็เอาไปลองไลฟ์ดูนะก็ยังมีคนสนใจนะยังมีคนเข้ามาดูเรา
เข้ามาดูว่าเอ้ยมันเล่นอะไรกันนะประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ไลฟ์ที่เราเก็บไว้นะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้
นะคะ เออ ประมาณนี้
ตัวจัดการไลฟ์ย้อนหลังนะครับไปดูย้อนหลังได้
อืม
ปุ่มแรก
นะ อุ้ย
เหมือนเดิมครับตรง
เสียงดังอ่ะลบปิดก่อนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สรุปผลกดไว้ได้เลยที่เมื่อกี้เราเล่นนะฮะก็คือไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะ
ไม่มีใครร่วมด้วย
ไม่มีคนเล่นด้วยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับใครที่ไม่มีปุ่มไลฟ์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไอ้ตรงแท็บ Shopee Live ตรงนี้ไม่ขึ้นนะฮะอ่ะแนะนำนะครับแนะนำไปที่ตรงนี้นะฮะ Chat with Shopee นะครับ Chat with Shopee ปึ๊บไปที่พนักงานสวัสดีจ้าอันนี้คือดีมากนะครับดีกว่า
Facebook เพราะว่าเราสามารถติดต่อพนักงานได้ทันที เหมือนตอนเนี้ยคือถ้าเราติดปัญหาอะไรใน Shopee อ่ะเราสามารถติดต่อพนักงานได้ทันทีเลยนะคะ คือเขาก็จะมีพนักงาน standby คอยตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบแชทสามารถโทรได้นะคะ
ขอไปฉันไม่เข้าใจ
Shopee
ไม่เข้าใจปุ๊บอันนี้คือมันจะเป็นบอทนะครับเป็นบอทแล้วก็กดคุยกับเจ้าหน้าที่
อ่ะ โอเค
นี่ครับติดต่อง่ายมากครับก็เราก็กรอกไปเราเป็นผู้ขายเป็นผู้ซื้อหรือว่าเป็นอะไร โปรโมชั่นนู่นนี่นั่นครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ
อืม
โอนไปให้เจ้าหน้าที่ให้
อ่ะ
อ้าวคุณโมดมาแล้วนะฮะคุณโมด เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ เราหนีก่อนนะฮะหนีก่อนโอเค
อ่ะประมาณนี้เลย คือเราก็สามารถสอบถามเขาได้เลยนะคะติดปัญหาตรงไหน
อุ้ยคุณมด
อ่ะ
ทักมาแล้วสวัสดีค่ะคุณซื้อตึก เรามีปัญหาอะไรเราก็ไปถามเขานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่ขอปุ่มไลค์คือ
นิดหน่อยยิบย่อยถามได้หมดค่ะคือถามได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ได้หมด
นะคะ
คุณมด
โอเคอ่ะ
ดีมากโอเค ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของการขอปุ่มไลฟ์นะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าไลฟ์เมื่อกี้นะ
ใช่
โอเค
ส่วนเรื่องการทำโค้ดส่วนลดหรือว่าทำนู่นนี่นั่นวิธีการที่จะทำให้ไลฟ์ตัวเองนะคะมียอดชมเยอะๆหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปให้นะคะเทคนิค แชร์เทคนิคแชร์เขาเรียกว่าแชร์อะไรอะ
ประสบการณ์
ประสบการณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวต่อให้คลิปต่อไปนะคะ
เดี๋ยวจะย้ายไปอีก account หนึ่งละ โอเคบ๊ายบาย